อะไรปะ
สวัสดีพี่โต Silly Fools ครับ
<laughs> เดี๋ยว
พี่โตสวัสดีฮะ อัลบั้มแรกไง
อ๋อ
อ่า
ไอ
รอยยิ้มรอยยิ้มภาคทฤษฎีพี่โตสวัสดีครับพี่โต
สวัสดีครับพี่โท
เป็นไงบ้างครับพี่โต ช่วงนี้ดีนะกลับมาร้องเพลงกันไหมฮะ ไม่เอาดีกว่าร้องเพลงครับพี่ก็ตอบเป็นสื่อออกแล้วว่าร้องเพลงบ่อยอยู่แล้ว
อ่า
เออ
พี่จะกลับมาดูดไม้อีกเมื่อไหร่ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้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 
พี่สุดยอดมาก
อ่า
มาตั้งแต่กี่โมงมาตั้งแต่กี่โมงบ่าย มึงปิดปากพูดกูจะรู้ไหมมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่ นี่ถามจริงถามจริงผมอยากรู้ผมอยากเช็ค
ชูนิ้วก็ได้ ชูนิ้วดิ เฮ้ย
มาตั้งแต่บ่ายโมง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มาตั้งแต่บ่ายโมงเขาไม่ได้ด่าเราเขาบอกมาตั้งแต่บ่ายโมง
อ่า ครับ อืมนิ้วชี้ล็อกนิ้วชี้เขาล็อก
อ๋อ
นี่ชื่อก็ล็อกส่วนเพื่อนแสดงทำเลข7 บ่ายโมง7
อ่า
นาที
อ๋อ
เราคิดง่ายๆแค่นี้เราคิดตากล้องมึงจะถ่ายทำเหี้ยอะไรมันให้คุยแล้ว
เออ
มึงก็เปลี่ยนเป็นคนอื่นบ้างเนี่ย